ในส่วนด้านล่าง Setting Contact User ระบบ zDOX รองรับเรื่องของการ Save User เอาไว้ใช้ในการเดิน Flow ในอนาคตค่ะ โดยไปที่เพิ่ม Contact ตรงนี้ New Contact พอกดขึ้นมาก็สามารถเซฟเป็นชื่อเก็บเอาไว้ เมื่อกรอกข้อมูลชื่อและอีเมลเรียบร้อยแล้ว กดโอเคค่ะ เมื่อเดิน Flow เอกสารก็จะสามารถใช้ชื่อและอีเมลที่เราเซฟเก็บเอาไว้เพียงแค่ Search จาก keyword ต่อไปในส่วนของ Group Group ก็จะเป็นการเซฟคล้ายๆกับส่วนของฝั่ง User เมื่อลองกดดู Group ตัวอย่าง เราจะทำการนำ User จากฝั่งที่เราเซฟเอาไว้มา Group เป็น Member เดียวกัน การเพิ่ม User ก็คือ Search ชื่อ Member ที่เราเซฟเอาไว้ตรง Contact User เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไป Workflow Workflow จะเป็นการสร้าง Flow ของเอกสารทิ้งเอาไว้ หรือว่าบันทึกเก็บเอาไว้ เพื่อนำไปใช้ในการเดิน Flow เอกสาร โดยจะเหมาะกับเอกสารที่มีการเดิน Flow โดยการใช้คนใน Flow ในรูปแบบเดิม ลองสร้าง New Workflow กันค่ะ ไปที่ New Workflow ด้านขวา เมื่อกดเข้ามา จะเป็นการสร้าง Workflow ให้ใส่ Workflow Name ในที่นี้เราจะลองสร้าง Workflow สำหรับการลา ในส่วนของการเพิ่มบุคคลเข้าไปใน Workflow จะมีประเภทอยู่ สอง อย่างคือ Person คือรายบุคคล และ Group เหมือนที่เราได้ทำการเซฟเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าเป็นรายบุคคลสามารถพิมพ์ชื่อและอีเมลที่เคยเซฟเอาไว้ หรือหากไม่ได้เซฟเอาไว้ หากทำการสร้าง Workflow เรียบร้อยแล้ว ระบบ zDOX จะทำการเก็บชื่อและอีเมลที่เรา add เพิ่มเข้าไปในส่วนของ Contact User ค่ะ เมื่อกรอกอีเมลและชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้เลือก Action ของ User ค่ะ โดย Action จะมีอยู่ สอง อย่างก็คือ Need to sign และก็ ซี ซี Need to sign หมายความว่า User นั้นจำเป็นต้องลงลายมือชื่อบนเอกสารค่ะ และ ซี ซี เมื่อเอกสารจบเรียบร้อย จะมีการส่งอีเมลแจ้งเตือนไปให้ User เพื่อเข้ามาดูเอกสารได้ค่ะ เมื่อทำการ add User เข้ามา User จะถูกแสดงใน Flow Recipients เมื่อทำการ add เข้ามา User จะไปปรากฏอยู่ใน Order ในส่วนของ Flow Recipients โดยเราต้องเลือก Number of Signer เพื่อระบุว่า User ที่อยู่ใน Order นี้จะต้องมีกี่คนที่จะทำการลงลายมือชื่อ ต่อมาเราจะลอง add แบบ Group ดูค่ะ โดยเราเลือกไปที่กลุ่มที่เราได้สร้างเอาไว้ กด Add User ทุกคนที่เราได้ทำการ Add เข้าไปในกลุ่มจะแสดงอยู่ในออเดอร์เดียวกัน โดยเราสามารถเลือก Number of Signer ได้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สาม สมมุติว่าเราเลือก หนึ่ง จะหมายความว่าใน User ทั้ง สาม คนเราต้องการอย่างน้อย หนึ่ง ลายเซ็นเพื่อที่จะจบออเดอร์ สอง ค่ะ หรือหากเราเลือก สาม จะหมายความว่าเราต้องการทั้ง สาม ลายเซ็นเพื่อที่จะจบออเดอร์ที่ สอง ค่ะ และเราสามารถทำการ Move User ไปที่ออเดอร์อื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือตัวอย่างของการลบออเดอร์ก็สามารถ Delete ไปที่ปุ่มสีแดงกากบาทด้านหลังได้เลยค่ะ เราจะลองทำการสร้าง Workflow โดยจะเป็นชื่อของตนเองก่อน และต่อมาจะใส่รายชื่อของบุคคลอื่น โดยการ Save Workflow คร่าวๆจะประมาณนี้ค่ะ กดโอเค Workflow ที่เราสร้างก็จะปรากฏอยู่ใน list ของฝั่งของ Workflow ค่ะ ในเมนูถัดมา Template Template จะเป็นการสร้างพื้นที่ลายเซ็นเอาไว้ ในกรณีที่เอกสารเป็นเอกสารที่มี pattern แบบเดิม template แบบเดิม มีเพียงแค่ข้อมูลด้านในที่เปลี่ยนไป การสร้าง template จะช่วยประหยัดเวลาในการเดิน flow เอกสาร เราจะลองทำการสร้าง template ไปที่ New Template ด้านขวาค่ะ เมื่อกดเข้ามาก็จะมี step อันดับแรก จะเป็นการอัปโหลด Document ที่เป็นตัวอย่าง ให้ใส่ชื่อ Template Name ไปก่อน ทำการอัปโหลดเอกสารโดยการ drag and drop หรือทำการกดที่ปุ่มอัปโหลด เลือกตัวเอกสารตัวอย่าง และกด Open เอกสารตัวอย่างจะปรากฏอยู่ทางด้านขวามือ สามารถทำการ Preview หรือ Delete ได้ค่ะ เมื่อ Setting เรียบร้อยแล้ว ไปที่ step ต่อไป จะเป็นการ Set Workflow ค่ะ ให้ทำการเลือก Workflow ที่ได้ทำการสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตัว Workflow ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อสักครู่ตัว Leap Form ก็จะมาปรากฏค่ะ โดยตัว Template จะใช้งานคู่กับตัว Workflow เสมอ เมื่อเลือก Workflow เรียบร้อย กด Next ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการวางพื้นที่ลายเซ็น ไปที่เมนู Tools เลือกชื่อของผู้เซ็นค่ะ กดไปที่ Signature จะเป็นพื้นที่ที่ลายเซ็นจะไปปรากฏ เลือกไปที่ Name ก็จะเป็นชื่อของเจ้าของลายเซ็นนั้นๆ วันที่จะเป็นวันที่ที่ได้ประทับลายมือชื่อค่ะ หรือหากเราไม่ต้องการต้องการลบทิ้งกดไปที่พื้นที่ที่เราเลือก และไปตรง Property ทางด้านซ้ายมือกดไปที่ Delete ค่ะ เลือกผู้เซ็นคนถัดมา วางพื้นที่แบบเดิมได้เลยค่ะ และในกรณีที่เอกสารมีมากกว่าหนึ่งหน้า และอยากให้ลายเซ็นไปปรากฏอยู่บนทุกหน้าเอกสาร สามารถเลือกไปที่พื้นที่ของการวางลายเซ็น แล้วไปที่ Property ทางด้านซ้ายมือ ให้เลือกไปที่ Page โดยเราสามารถตั้งค่าลายเซ็นให้ปรากฏโดยมีตัวเลือกดังนี้ค่ะ Current คือหน้าปัจจุบัน All คือทุกหน้าในตำแหน่งเดียวกัน First คือหน้าแรกอย่างเดียว Last คือหน้าสุดท้าย Odd คือหน้าคี่ และ Even คือหน้าที่เป็นเลขคู่ค่ะ หากเราทำการประทับพื้นที่สำหรับการลงลายมือชื่อ และพื้นที่ของ Component ต่างๆ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดไปที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะทำการเซฟเทมเพลตเรียบร้อยแล้วค่ะ และในหน้าสุดท้าย Auto Approve เมื่อชื่อของเราไปปรากฏอยู่ในเทมเพลตไม่ว่าจะเป็นของตัว User เอง หรือว่า User ท่านอื่น ระบบจะแสดง list ตัวเทมเพลตทั้งหมดออกมาค่ะ เมื่อเอกสารที่มีการเดิน flow และเลือกใช้ตัวเทมเพลตที่ได้มีการเซฟเอาไว้ เราสามารถทำการเลือกให้เอกสารที่เดินด้วยเทมเพลตนั้น มีการเซ็นแบบอัตโนมัติได้ค่ะ ในที่นี้เราจะลองเปิด Auto Approve เอาไว้นะคะ